น็อตห้องคอกห้องเครื่องต้องบ่มีขยับ
ใส่เบิดเนาะ
สวัสดีครับเฮีย ผมว่าจะมาเบิ่งรถครับ
นี่ครับ คือได้เอาสารมาปูนเอาสารมาหยังไงมาเบิ่งรถนี่
โอ้ โหมาเสียมาเบิ่งช่วงลงช่วงล่างไปจังซั่นล่ะครับคือได้รถ
กูละงึดมาเบิ่งรถซื่อๆกันถือสารมานำบัดนี้
ขออนุญาตเบิ่งได้เด้อครับ
เอาเลยครับ
โอ้
เอาหมอนำบ่ครับคัน
นี่บ่ครับ
มีเดี๋ยวเอาหมอนเด็กหน่อยเขา
โอ้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมเบิ่งข้าวเดียวครับป้าช่วงล่างมันงามแต่อันนี้โอ้ช่วงล่างงามเลยเฮีย
เอามาให้
ป้าถู คือล่างดีจับเจือเถอะ
คุณภาพจานหัวแพร่มานี่เบื้องโดนๆนี่ชื่อบ่ชื่อนี่ครับนี่
โอ้ยตัดสินใจก่อนเลยครับ งามอยู่งามอยู่
เอาสวัสดีครับลูกค้าครับ
โอ้สวัสดีครับ
เอาสารมายังครับเนี่ย
โอ้มาผูเบิงครับมาผูเบิงช่วงลงช่วงล่างไปสั่นละครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาบัดนี้ผมมาตัดมาหน่อยนะครับอย่าให้มันเหียนะครับเอาหมอนไม่มีบ่
หมอนโอ้บ่เป็นหยังดอกครับ
อ๋อ
บ่ได้เบิ่งโดน
มาสิบบอกวิธีการเบิ่งรถนะครับ มาลูกค้าก่อนอื่นมาเปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงเบิ่งเด้อนะครับมาเบิ่งว่าน็อตฝากระโปรงนี่ขยับบอถ้ารถมันปีใหม่ๆนะครับรถปีใหม่ๆนี่รถแบบรถปี 2020 18 19 ถ้าน็อตฝาบ่ขยับแสดงว่ารถบ่เคยถอดฝากระโปรง อาจจะถอดทำสีหรือทำเครื่องก็ได้นะครับให้มาเบิ้งบัดนี้ครับขั้นหน้าขั้นตามูเนี่ยมีห้อยทำสีบอนะครับ
โอ้ครับ
มีห้อยพยายามเบิ้งมีหมุดมีอย่างเนาะลูกค้าเด้อเวลาซื้อรถเขาก็ต้องเบิ้งให้มันดีว่าพื้นล่างหล่อนบอขวา
ครับผม
L ขวา R ก็ต้องมีมันสิมีอยู่นี่ของรีโวเนาะ
ครับ
เบิ้งน้ำหม้อน้ำบัดนี้สังเกตน้ำหม้อน้ำเนี่ยจักหน่อยว่ามันสีชมพูบอ
โอ้ครับ
ถ้ามันสีชมพูแสดงว่ารถใช้งานได้หน่อยแล้วก็ดีเขาไอ้ ดูแลรักษาดีถ้ามันดำมันคล้ำแสดงว่ารักษารถบ่ดี นะครับมาเบิ้งทางพี่น็อตห้องคอกห้องเครื่องนะครับทุกอย่างนะครับน็อตห้องคอกห้องเครื่องทุกอย่าง
อืมครับผม
ต้องบ่มีขยับ นะถ้ามีขยับต้องมีการลื้อหรือการสอบนะครับพยายามเบิ้งรถปีใหม่ๆนะครับนะ เนี่ยเราต้องสังเกตตรงนี้นํนะครับเดี๋ยวมาใหม่ผมสิสอนอีกที่นึงนะครับบัดนี้ <laughs> หันหน้ามาเลย รู้เลยเป็นป่ะครับว่าเขาเบิ้งรถเบิ้งแบบไหนอันนี้ผมบอกเบื้องต้นเนาะ
ครับผม ครับ
ลูกค้าเวลานั้นดีมากครับถือสารมาพร้อมแล้วก็เก็บเบิ้งทุกอย่างตรงข้างหน้านี่ก่อนรถมันชนหนักมาบอนะครับมื้อนี้มีความรู้เนาะ
ครับผม ครับได้ความรู้หลายเลยครับ
ครับผมนี่ละจังไดกะอันที่มุดเข้าไปเบิ้งเมื่อกี้นี่คิดว่าได้สิซื้อบ่ครับ
ไอเดี๋ยวตัดสินใจเบิ่งก่อนเด้อครับอันแต่ว่าหันบางอย่างนั่นลูกน้องคือเฒ่าแก่ครับ
อ๋อ โอ้หันหลานไส้ครับหลานไส้
เอาบ่เป็นเฒ่าแก่บ่
บอครับบอ
โอ้หามเอ้ยใช่แล้วไปใช่แล้ว
มันไปหาขี่แล้วมันไปหาขี่แล้วเอาขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเยี่ยมยามนะครับ
ครับผมครับ